ไม่ไม่มีมีมีอร่อย แต่ว่าแบบ ร้านที่หัวหินเนี่ยถูกใจผมมากที่สุดเลยนะครับอยู่ตรงข้ามวังไกลกังวลนี่เอง มีใครได้แวะไปทานไหมฮะ แล้วผมดีใจมากเคยเล่าเรื่องนี้ใน Facebook ไปทีหนึ่งนะครับ พี่คนนี้เขาชื่อวันเพ็ญ พูดนิดเดียวเดี๋ยวลงแล้วนะครับ ได้เวลาแล้วใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีศิลปินท่านต่อไปมารอละนะฮะเดี๋ยวขอร้องเพลงก็ขอเล่านิดนึง นะครับ ตอนนั้นมากินมาทานเนี่ยได้อยู่ดีพี่เขาหัวใจวายนะครับ ที่เป็นที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ย แล้วปรากฏว่า อยู่ดีเขานึกถึงเราเลยไม่รู้เพราะเราไปทานบ่อยไงแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยอยู่ดีนึกถึงหน้าเราตอนเราตอนเขาแบบกำลังแบบเจ็บป่วยอยู่พอดีแล้วเขารู้สึกได้กำลังใจมานะครับแล้วอยู่ดีๆเขาก็แบบกลับมาก็แบบเหมือนเจ้าหญิงนิทราไปแล้วแล้วลูกเขามาเล่าให้ฟังอ่ะบอกเขาฝันถึงเราเราบอกว่าโอ้โหเรารู้สึกดีมากเลยแล้วเราก็รีบโทรไปหาเขาตลอดเลยนะว่าเป็นไงบ้างซึ่งตอนนี้เขาก็หายดีแล้วนะครับใครว่างๆก็ไปอุดหนุนก็ได้อ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่วันเพ็ญกันหน่อยนะครับ โอ้โห และอร่อยจริงๆสุดยอดมากร้านนี้นะครับ อ่ะก่อนลาจากกันไปวันนี้ขอให้ทุกคนช่วยร้องเพลงสุดท้ายนี้ของผมหน่อย นะครับ